อกหักเราได้อะไรบ้าง หนึ่งฉันได้ตัวเองกลับมาจากที่แต่ก่อนหัวฉันโฟกัสว่าเออเขาจะมีความสุขไหมหรือมีอนาคตร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่เขาทำอะไรอยู่เนี่ย แต่กลับกันเขาทำอะไรอยู่เหรอเขามีความสุขไหมกลับกลายเป็นว่าฉันทำอะไรอยู่ฉันมีความสุขไหมวันนี้ฉันทำอะไรให้มีความสุขวันนี้ฉันทำอะไรดีนะอกหักแล้วได้อะไรได้ครอบครัวและได้เพื่อนกลับมาเราจะรู้ว่าใครคือคนที่รักเราจริงๆในวันที่แย่ย้ำอีกรอบนะ คนที่รักกันจริงดูยังไง ดูตอนที่ในวันที่แกแย่ที่สุดอะใครอยู่เคียงข้างแกไอ้ผู้ชายที่แกรักนักรักหนารักสุดหัวใจในวันที่แกแย่มากแย่แบบจะตายห่าจนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลหาเหวอะไรก็แล้วแต่มีเขาอยู่ข้างๆไหมสิ่งที่ได้อย่างต่อมาคืออะไรปะได้ความสวยกลับมาฉันลดน้ำหนักได้เพราะว่าฉันอกหักใช่ไหมจากที่ฉันแบบอ้วนๆอย่างเงี้ยฉันก็ลดลงมาได้แล้วสวยขึ้น ไปดูหน้าฉันสมัยก่อนเลยฉันไม่ได้สวยขนาดนี้ฉันสวยขึ้นฉันหุ่นดีขึ้นนี่ถ้าไม่อกหักยังไม่รู้เลยว่าแบบฉันลดน้ำหนักได้ยังไงเพราะมันมีแรงบันดาลใจเพราะมันมี passion ไง แล้วรู้ว่าฉันได้ออกกำลังกายด้วยสมัยก่อนไม่เคยออกกำลังกายนะแต่พออกหักเสร็จปุ๊บเฮ้ยฉันเริ่มมาออกกำลังกายแล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ฉันออกกำลังกายตลอดเดินวันละ19,000ตลอดแล้วสิ่งที่ได้ต่อมาคืออะไรรู้ปะฉันได้เงินถ้าฉันไม่อกหักฉันไม่ได้ออกมาอัดคลิปเป็นอินฟลูแบบนี้สถานการณ์ทางบ้านฉันดีขึ้นถ้าฉันยังคงคบแฟนต่อไปฉันยังคิดเลยว่าเออที่บ้านฉันน่าจะมีปัญหาการเงินแบบมากๆๆๆๆๆๆๆอะแล้วอกหักได้อะไรอีกได้พวกแกไง รู้ป่ะฉันมีความสุขมากเลยที่พวกแกทักมาในแชททุกวันเลยอะว่าแบบขอบคุณขอบคุณขอบคุณคือฉันมีความสุขจนบางวันฉันรู้สึกน้ำตาไหลเลย <laughs> เพราะว่าแบบฉันซาบซึ้งมากๆเลยอะ เห็นอะไรป่ะแกไม่ได้เสียแกได้ที่เหลือ มันคือตัวแกเองแล้วที่แกต้องลุกออกมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งแต่ต้องเปลี่ยนแปลง อย่ามัวแต่จมอย่ามัวแต่นั่งร้องไห้แต่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกับชีวิตชีวิตมึงต้องดีขึ้นหลังจากได้เจอกูมึงก็ทำแม่งทั้งน้ำตานี่แหละชีวิตมึงต้องดีขึ้นเพราะจังหวะที่ชีวิตพวกมึงดีขึ้น ดีกว่าเผลอๆไอ้แฟนเก่าของพวกมึงไงมึงไม่อยากเขาได้เขากลับไปแล้วอ่ะมึงลองคิดดูนะสมมติมึงมีรายได้สัก2เดือนละ200,000สมมตินะแต่แฟนมึงมีรายได้20,000มึงอยากกลับไปคบแม่งจริงเหรอวะ เก็ตปะ มึงก็ต้องการคนระดับเดียวกันจริงไม่จริง กูยังไม่ได้รวยมากแต่เนี่ยมึงกูสู้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน